Good morning สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาพร้อมกับพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ เช้านี้เราก็อยู่ที่ Aroon รีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ บรรยากาศดีๆ ตื่นเช้ามาก็จิบกาแฟ จิบกาแฟเสร็จแล้วก็ลงอ่างกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำธุระส่วนตัวกันเสร็จแล้วก็มาทานอาหารเช้ากันเลยค่ะ เราจะได้ไปลุยต่อกันนะ สำหรับอาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นอาหารเช้าแบบขันโตกแบบชาวเหนือกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะพาทุกคนไปชมวิวข้างบนดาดฟ้า ชมวิวแบบพาโนรามากันเลยนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่ถึงแล้ว นี่ก็เป็นวิวด้านบนดาดฟ้าของรีสอร์ทอรุณนะคะ นี่เราก็จะเห็นวิวแบบ 360 องศากันเลยทีเดียว วิวสวยมากนะคะ ข้างบนแล้วก็ลมแรงมากๆด้วยนะคะ แค่แดน สถานที่แรกที่ออนจะพาทุกคนมาก็คืออาข่าฟาร์มนั่นเอง เป็นฟาร์มเดียวที่มีแกะนะคะ มาที่ดอยช้างนะคะ ไม่มีช้างให้ดูนะ มีแต่แกะนะคะ เป็นแกะนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียว สำหรับที่นี่นะคะ จะมีค่าเข้าชมคนละ 100 บาทนะคะ สามารถซื้อแล้วก็เข้าไปแลกเครื่องดื่มข้างในได้นะคะ สถานที่ต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาที่วัดร่องเสือเต้นนะคะ วัดนี้เป็นวัดสีน้ำเงินนะคะ
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องเสือเต้นนะคะ นี่เป็นวัดสีน้ำเงิน
สถาปัตยกรรมที่นี่ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับวัดร่องขุ่นนะคะ แบบคล้ายๆกันเป็นวัดพี่วัดน้องกันนะคะ ซึ่งก็มีความสวยงามแตกต่างกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง พาไปเที่ยว2ที่แล้ว เริ่มเหนื่อยกันหรือยังคะ เดี๋ยวจะพาไปพัก ทานน้ำ ทานอาหาร ทานชาที่ไร่ชาฉุยฟงกันก่อนนะคะ แล้วก็นั่งชมวิวสวยๆ นั่งพักร้อนกันก่อนแล้วเราค่อยไปลุยกันต่อค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน หลังจากพักเหนื่อยกันแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ซึ่งวันนี้ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เราได้มาที่นี่ ซึ่งที่นี่ก็เปิดเป็นวันที่2ให้เราเข้าชมนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในค่ะ
นอนแล้วนะคะ ไหน ไหนจ้าแซม
จะมีอยู่ นี่ครับต้องขึ้นไปตรงนี้นิดเดียวครับอยู่ข้างหลังจ่าแซมเลยครับอนุสาวรีย์จ่าแซมมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำ เป็นของอาจารย์เฉลิมชัยครับอุทยานปิดไป7 เดือนครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนี่คือวันที่2ที่เปิดทำการนะครับเมื่อวานวันแรกนะครับ ใครมาก่อนหน้านี้ถึงแม้จะต่างชาติมาไม่ได้เข้านะครับเราปรับปรุงลานใหม่ทั้งหมดครับ นะเห็นทางวีลแชร์ไหมครับผู้พิการครับขึ้นมาถึงนี่ได้นะฮะ มนุษย์ล้อนะครับเราไม่ทิ้งผู้พิการให้อยู่เบื้องหลังครับ ถึงข้างหน้านี่ครับมีลานวีลแชร์เห็นไหมฮะเป็นล้อเลื่อนขึ้นได้ นะครับ ปรับปรุงใหม่หมดนะครับ
ค่ะ หลังจากพาทุกคนไปชม ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน แล้วก็อนุสาวรีย์จ่าแซมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูสระ ขุนน้ำมรกตนะคะ เป็นแหล่งน้ำเดียวกันที่ไหลเข้าออกถ้ำขุนน้ำนางนอนนั่นเองค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ ออนจะพาทุกคนไปชมทะเลหมอกที่ภูชี้ดาวกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันใน Day 3 ด้วยนะคะ